เออ
ขอถอดรถกูฮอนล่ะ เพื่อว่าเขาเป็นสาวเปรียวหญิง
เออ
เขากำลังเท
เทรนผมสั้น
นผมสั้น
เอา ผมทรงนี้
ต้องติดไฮไลท์ด้วยติดไฮไลท์ด้วย
นี่
ผมไหมผมทรงเนี้ย
ติดเฉพาะไฮไลท์ดิ
อ๋อ
เออ
ผมทรงอันนี้อยู่นะ
เป็นเทน
ทรงเนี้ย
ใครทำแม่
รถต้องหันละ
เมื่อกี้มันแจ้ง
อีรถคันเมื่อกี้แหละมันแจ้ง
เออ
โยก
กูแค่ว่ามึงขับเร็วแค่เนี้ย
มึง
มึงปิดไลท์กูเลยเหรอ
ช่วงนี้มันเป็นเทนกูจะบอกให้มันฮิต ผมสั่นก็กำลังมา
เติมเน็ตแล้วบยาย
มันมาเกี่ยวกับเน็ตอีดอก
อีคันเมื่อกี้มันแจ้งแน่เลยอะ
โอ้อีคันเมื่อกี้แหละ ครับทอดังเป็นบาปมันเท่บอก
กูไม่กล้าด่าคันอื่นอีกเลยอะ
กูจะด่า
เดี๋ยวมันแจ้ง
เดี๋ยวมันแจ้ง
คิด
คิดก็หูอยู่ตัวม้าม่วงเท่ากับคิด
เทพทันใจ
โยก
อีคันเมื่อกี้แหละมันแจ้งอีเวน
โอ้
สปอนกำลังจะเข้าเลย
อีเวนตะไลหมา
ดอกตะไลเวน
กูกำลังสปอนเข้ามึงก็มาแจ้งอะไร
เออ อีเวนเอ้ย
เออแค่กูบอกว่า อีดอกขับเร็วแค่เนี้ยโกรธกูเลย
เออ แมนอีเวน อีเวนเมื่อกี้เท่ากี่นาทีวะบูธเข้าไปดูดิ
20
20
ปักหมุดเลย
20
นี่
อย่าให้กูกดนะวันนี้หน้าจอ
อิงฟ้าเขาจะเข้ากู
มา อิงฟ้าเข้ากู มา เริ่มแม่สรรพคุณ
ทำให้หีหอม
เออ
คนเราจะหีเหม็นไปทำไม
เออ
หีเหม็นได้อะไร
เออ
ไม่มีประโยชน์หรอก
เออ
ใช้อิงฟ้ากินซากุระเขาเนี่ย
เออ
หีมันจะหอม
เออ เราต้องตรงซะนะคะ อิงฟ้านะคะแม่เขาเรียกว่า Pink Lady ใช่ไหม
อิงฟ้าพิงเลดี้
นะคะเป็นน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นเหมาะกับผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำผู้หญิงมีครรภ์
เออ เออ เออ
และหลังคลอดเขาว่าอย่างนี้ช่วงที่มีอาการติดเชื้อได้ง่ายเช่นระหว่าง
ใช่
มีประจำเดือนมีอาการคันตกขาวหรือว่าอาการคันหีนั่นเองหรือว่าหีเหม็นจากการตกขาวมันหีเหม็นนะ
เออ มันหอมนะหญิง
ใช่
มันไปกลิ่น
ลองใช้ตัวนี้ล้างนะคะจะทำให้หีหอมนะคะแล้วก็ กลิ่นตกขาวหายลดกลิ่นคาวนะคะและที่สำคัญนะแม่
เออ
บอกลากลิ่นปลาเค็ม
วิหอมมากเลยอ่ะ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหีฟิต
อุ้ย
อุ้ยหีเลยบอกรีฟิต
มันช่วยนะมันช่วยในเรื่องหลีฟิตด้วยนะคะนี่
นี่นะคะ
อิงฟ้าพิงเลดี้นี่คือสุดฤทธิ์
ใช่
สุดปัง
สุดปังมากนะคะ
หลีเราจะหอมหลีเราจะฟิต
เราจะหลีหอมได้ในแค่ราคา59 บาทนะคะ
59 บาทตบมือสี่วุฒิ วันนี้ทีมงานกูเหลือคนเดียวเนี่ย
ทีมงานคุณเหลือคนเดียวแล้ว
เสียงมันจะเบาๆหน่อย
เออไม่มีแล้วนะ
นะคะ ราคาขวดละ59บาทนะคะโปรขายดีคือ5ขวด5ขวดนี้ในราคา295บาทส่งฟรีค่ะ
ค่ะ
อีวุฒตบมือ
ตบมืออีวุฒิตบมือ
รับสมัครตัวแทน50ขวดแถมทองรับตัวแทนจำหน่ายฟรี
ให้ทองเหรอ
ให้ด้วยใครที่ซื้อ 50ขวดอีกระบอ
อีลาบอ
เสียทองเก่งๆเป็นไผ่ค้าเป็นเจ้าของห่านทองบอกค้าเจ้าของอ่ะอิงฟ้าเป็นเจ้าของห่านทองบ่ย่าย
เออ
นะคะรับสมัครตัวแทนนะคะ50ขวดแถมทองนะคะ
ใช่
รับตัวแทนจำหน่ายฟรีสั่งสินค้าสอบถามบริษัทอิงฟ้าหรือตัวแทนจำหน่ายหรือคลิกลิงก์ที่เราปักหมุดนะแม่เนาะ
ใช่เราปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ
ใช
อื่ม
อะไร พอดีได้ไลน์มาจากพี่อาร์ตครับบอกคุยเชิด วอลเลนนะคะ
เอา แรงนะ
เปิดบิน20ขวด
ใช่
แค่
เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นซากุระที่มาจากเกาะเซจู
780 บาท เกาหลีเลยบอกอันยองฮาเซโยเด้ โอ้ยว่าวก็หีก็สิบอันยองจะสีบอสู
อันยังหอมบอ
อัตมาฮาสิแค
เว้ย
โอ้ยหีโห น่ะเห็นเปล่าน้องเปิดฉันขอฟังกินเนี่ยสู
ฟังเลย
ฟังกิน
ฟังกิน
ดม
ฟังกิน ขอฟังกิน
หอมนะ หอมนะนี่
ฟังเบิ่ง
เธอกินสดชื่นมาก
ใช่กลิ่นหอม
ดมมาก
มึง
มึงเอาไปลองดมดู นี่หอมนะ
กินสดชื่นมาก หวีอยากทาก่อนนัดเย็ดเลยอ่ะ
ใช่ขี่หอมได้ใน59 บาท
หีหอมได้นะ59 บาทผู้ชายใช้ได้นะล้างโคย นะคะสามารถล้างโคยได้นะคะล้างหลีได้ก็อย่างที่บอกใครที่มีหลีนะคะก็จะทำให้ กลิ่นปลาเค็มหายนะคะแล้วก็ลดอาการคาวหลีหอมตกขาวหายบอกลากลิ่นปลาเค็มแล้วก็หลีฟิต
เนี่ย
เว
กูไม่เต้นอะไรละอีดอกกูขายตรงๆเลย
ขายตรงๆเลยเมื่อกี้
กูไม่เต้นอะไรละอีดอก
ลีลาล้างให้ดูหน่อยค่ะเดี๋ยวเราจะล้างแขนให้ดูนะคะพูดเล่น
โย ไหนมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
นี่ มึงกลิ่นมันสดชื่นมากว่ะ
เนี่ยเขาบอกว่า
กินเหมือนลูกอม
กินมาลูกอม
คนที่มีอาการคันตกขาวเนี่ยก็ช่วยได้
สีม่วง
คนที่ออกกำลังกายนะคะเป็นประจำอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าคราบเหงื่อใครเนาะลงมาที่หลีเนาะ
เออ
มันก็ต้องล้างนะผู้หญิงตั้งครรภ์และหลังคลอดในเรื่องของแบบประจำเดือนตกขาวมีเชื้อติดแบบมีติดเชื้อง่ายระหว่างแบบมีประจำเดือนก็คืออิงฟ้าเนี่ย
อ่า ใช่ yes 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 เออ
ช่วยได้ใครอยากซื้อเนี่ยปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ
อุ้ยฉันเอากลับนะ
ไปล้างหลีหรอ
เออ เอาไปล้างดาก
แรงนะ
ล้างดากล้างห่ำนะคะ
เปิดบิน20ขวดอ่ะ780เอง
ได้เป็นตัวแทนด้วยนะ
780ได้เป็นตัวแทนเลยนะ
แต่ถ้าทุก50ขวดจะได้ทองด้วย
จริง ได้ทองแท่งเขาบอกได้ทองแท่งเนี่ย
เขาจะแจกทองด้วยนะคะ
นะคะ 50ขวดได้ทองเลยนะ อีกแล้วบอ
ฟังกินพนะกูเอาพิษยิง
นี่2ขวด59บวก59มีค่าส่งรวม150 บาท
หลัว
นะคะ
สอง
สุดคุ้ม5ขวด 295 ส่งฟรี 10ขวด490ส่งฟรี
ห้าขวดส่งฟรี แล้วก็ โอ้โหแม่อันนี้10ขวดก็คุ้มแล้วนะ
มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับอิงฟ้านะคะ
ผู้ใดบ่มั่นใจยังสี่กับเขาก็จะไปหาเสิร์ฟหาเธออยู่หน้าบ้านเลยเธอก็จ่ายเงินเขาอยู่หน้าบ้านเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องโอนนะเขาจะสูอย่างเขาโกงน่ะ
ขอภาพประกอบไปหาแถวหนองมนค่ะ
ปลากรอบปะมี่แล้วค่ะบริขายยำ นะคะ นี่นะคะอิงฟ้าพิงเลดี้นะคะผู้ชายก็ใช้ได้นะผู้ชายก็ใช้ได้นะ
จริงๆอะไรพวกนี้ผู้ชายก็ล้างได้แหละ
ใช่ผู้ชายตอนเช้าอ่ะมันจะชอบมีขี้ตาโคย
มันก็หอมเหมือนกัน คืออะไรวะ
รู้จักไหมขี้ตาโคยมึงรู้จักอยู่เหรอ
อีสันดานเนอะ
<laughs> มันจะมีขี้ตาโคยมันจะมีขาวๆก็คือขี้เปียกนั่นแหละขี้ตาโคย
อ๋อ Coffee Mate
คอฟฟี่เมดคอฟฟี่เมดแบบ
ครีมเทียน
ครีมเทียมใช่ครีมเทียมมันจะแบบผู้ชายก็ใส่ได้เด้
ครีมเทียม ใช้แล้วสิวที่หีจะยุบไหม
ยุบค่ะหีสกปรกจะมีสิวบ่สู
โอ้เหรอมีขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เกินไปคนเราอ่ะ
สู ถ้าหีมีสิวอุดตันจะบ่กดสิวอยู่หีบ่
โอ้ หนอมันไม่ได้เด้อ
มึง
พี่กุ้งเข้านะ
มันไม่ได้
พี่กุ้งกดสิวบ่
ไม่ได้นะ
อีสัตว์
ค่ะ
อีสัตว์มึงเพี้ยนะ
น่ากลัวนะพี่กุ้งเข้าเยี่ยม
อุ้ย สู
มันไม่ได
จะมากดสิวอุดตันอยู่หีบ่ได้เด้ลองใส่นะคะตัวนี้เทได้หีหอมหีขาวหีสะอาดหีมีสุขภาพดีแล้วกับผู้ชายอยากดม
้ ใช่ค่ะ เขาบอกว่าอิงฟ้าพิงเลดี้เนี่ยหลีหอมหลีฟิตแล้วเย็นสดชื่นก้
นะคะ เอ ย
ลิ่นหอมซากุระจากเกาะเซจูประเทศเกาหลีอายองเซโยหลี นี่เราสามารถพูดอย่างนี้คุยกับหลีได้เลยนะเพราะว่าเขามาจากกลิ่นซากุระเกาะเซจูเลย
หอมมาก
มีคอลลาเจนด้วยนะ
เธอ มึงเอาแกะออกมาแล้วลองทาดูหอมเวอร์
เขาบอกว่า ช่วยให้น้องสาวเนี่ย ขาวขึ้นด้วย
เออ
คนนี้ปัญหาหลีดำอ่ะก็ใช้ได้
เธอมันเย็นมากอ่ะมันเย็นนะมันเย็นสดชื่นแบบเย็นสบายหีเขาเอาไปทาหีอ่ะ
นึกออกปะ เขาบอกว่ามันเย็นเย็นจริงปะล่ะ เนี่ยหอมมันเป็นกลิ่นแบบ มันเป็นกลิ่นหอมหอมแบบขนมแบบมัน
หอมแบบว่าแม่งหอมเคมีนะสูหอมแบบผ่อนคลาย
หอมซากุระเกาะเซจ
สู อูอันนี้จึงแห้งเจ้าของแบบชื่อว่าอิงฟ้ารูปโปรไฟล์แล้วสีแบบ จะสิ รูปโปรไฟล์ไลน์
ลองก่อน
รูปโปรไฟล์ไลน์แล้วก็สิ นี่เจ้าของแบรนด์รูปโปรไฟล์ไลน์แล้วอุ้ยเป็นฟองเลยนะคะเพราะว่ามันเป็น
นี่ ใช่
ใครที่มีขี้ตาโคยนะคะก็ลองใช้ดูนะคะ
ไอ้เหี้ยเย็นจริง
เย็น
เย็นจริงเนี่ย
กินแบบเย็นแบบผ่อนคลาย จอนพี่หนุ่มผมยาวเนี่ยมึงไม่เห็นวันนี้สีชมพูแบบเขาเป็นวัยรุ่นกวางยา หอมจนกีหีสวดเลิศมึงถือบล็อกเรื่องมึงพิมพ์เข้ามาหีเนี่ย
ผ้าห่อศพข้างหลังสวยมาก
เก่ามากมุกเนี้ยไม่เล่นแล้วเนาะมันเก่าแล้วมันประมาณ
3 ปี
ตั้งแต่ฉันจำความได้ตั้งแต่ฉันอยู่ในท้องแม่ฉันจับสายโลกอะเล่นอะว่าด้วยเอ้ยถ้าข้างหลังมุกเนี้ยอย่างเงี้ยข้างหลัง
ก็คือแบบ
มันตั้งแต่ฉันอยู่ในโลกแม่
ใช่
ใช่
วันนี้เราก็แต่งตัวสไตล์สาวอิงฟ้า
ใช่สาวอิงฟ้านะคะก็อย่างที่บอกเนาะแม่เนาะในราคา
ก็คือ 59 บาท
59 บาทหลีก็หอมได้นะคะ
ใช่ค่ะใครอยากรู้ซื้อที่ไหนนี่เข้าไปเช็คเลยที่ปักหมุดไม่ต้องถาม inbox
ใช่ไม่ต้องถามเยอะเลย
อะไรปักหมุดให้แล้วซื้อได้เลย
ใช่หรือ ใครที่เป็นตัวแทน
เข้ามาเลย
ใครที่เป็นตัวแทนพิมพ์เลย
เข้ามาคอมเมนต์พิมพ์เลย
ให้อนุญาตให้พิมพ์
ขาย
เพราะว่าเขาจะได้แบบโอเคคุณขายนะเราจะได้ทักเข้าไปนะคะจะต้องดูดีๆนะคะ
ตัวแทนมาเม้นเลยนะคะตัวแทน
ตัวแทนมาเม้นเลยนะ
เม้นเลย นะคะ นี่
มา
หอมจนหอมจนผัวหายปากเหม็นเลยค่ะ
หยุด หอมจนผัวหายปากเหม็น
นี่ไง
มึ
หอมถึงสงขลาเลย
งหอมจนผัวหายปากเหม็น
เออ
เบอร์หี
ผัวเลยหิงอ่ะ
หัวเลียหี
ใช่
อีห่าเนี่ยมึงเคยเห็นแห้งแท้ มึงใส่ยันหนีเป็นบอ
จริง
หอมจนผัวหายปากเหม็น
เออเพราะผัวเซลูหลี
ไอ้เหี้ย
ผัวเซลูหลีนะแล้วปากหอมเลยนะ
อีสันดาน
คือไม่ต้อง
เหมือนผัว
แล้วแปรงฟันนี่ดอก
เออ อุ้ยอีเด็กก็จะเป็นตะมีแห้งเนาะ
เป็นไง อิงฟ้าเขาของจริงนี่
อีฮาน่ะเนาะ
อิงฟ้าพิงเลดี้นี่เขาของจริง
อีฮาก็จะเป็นตะหมักเนาะ
ผัวปากหอมเลยนะ
หัวจนปากหอมย้อนว่าเลี้ย
เออผัวเซลูหล
มันเป็นอีฮาน่ะเป็นแต่แบบแอวลอยเนาะ
ี มันจะอะไรนะ
มันเป็นแต่แอวลอย
เอลลอย
เนาะแม่เนาะอีฮามัน
โยคะ โยคะลอย
อีเป็นแต่โยคะหล่อนเนาะเป็นแต่โยคะเป็นแต่แบบ โอ้ย โอ้ยจังสิเนาะอีฮานั่น มึง
อี
มาบอกอันมึงมารีวิวหรือมึงมาอวดกูถามก่อน ฮะ มึงมารีวิวหรือมึงมาอวดเนี่ยอีบิงกี้มันซื้อหยัง
อวดหลัวเหรอ
อวดว่าจะของอันผัว
อวดหลัวหรืออวดหลี
อวดผัวว่าผัวเลี้ยหี มันซื้ออย่างอีเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวนะ
ผัวใครเขาก็เซลูหลีอย่างนั้นแหละค่ะ
1,500ไหม จบ 1,500ไหม ไม่ต้องถึงค่ะแค่10ขวดในราคา490 บาทส่งฟรีค่ะ
แต่50 ขวดอ่ะ 1,500 แถมทอง
ใช่อ๋อเหรอ
แล้วถ้าซื้อขวดเดียวเท่าไหร่
59 บาท
59
ถูกมาก
รอด
หอมเกิน7 ปีไหมคะ ประมาณ9นะ
ประมาณ9นะกูว่าเขาขออีกแล้วนะอีก5 ปีนะมึงไปเจอนะ
ประมาณ 9 นะเออ
มึงพูดไปเล่นนะเขาบอกขออีก5 ปีนะ
เออ
มึงจะพูดไปเล่นนะ
จริงเขามานะ
ไม่ออก
เขาไม่ออกนะ
เขามานะ
เขาไม่ออกนะ
เขามานะ
มึง โอ้ยยายโอ้ยตัว
เขาบอกทูอินวันมากปากหอม
แมวเป้าน่ารักมากค่ะ
แมวกับแมวเป่ากับเป่า
สวยสะอึกมากยายมึงกินน้ำไหม นะคะ
มีกี่ไซส์คะ
ไซส์เดียวค่ะ
มีไซส์เดียวค่ะ กี่ ml แม่
อันนี้อยู่ที่50 มิลลิลิตร
50มิลลิ ก็ 50 ml นั่นแหละ
50 มิลลิลิตรเออ50 ml แหละเขาหรอ50 ml บนนี้
ใช่ใช่ใช่ 50 ml มิลลิลิตรกับ
เออ50 ml ใช่
ml เท่ากัน
หอมมากค่ะ
น้ำยาอนามัย
หอม7 ปี ก็เช็ดไม่ออกเห็นป่ะ มีคนมา firm นี่
เลิศ
กับอิงฟ้านี่
เป็นตะออนซ่อนหีมึงเนาะหญิงเนาะ หอมจน7 ปี
หอมจนเป็นลมเลยไหมคะ หอมจะมาเป็นลมอย่างหญิง
เออ
หอมจนกีนำมาทำหัวเชื้อน้ำหอมได้ ยี่ห้ออย่างหญิงตั้งเลยมึงขายในเคาน์เตอร์แบรนด์เลยค่ะ
เออ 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 เขาเอามีดไปปาดหีมึงบ่
สวัสดีค่ะ พี่ยัวบอยทีเจ ยัวบอยหญิงยัวบอยอะไรหญิง
อยู่บ่อยหยังอยู่บ่อยเขาไม่ได้ตุยปะนี่
เออ เนียนงีมีหีขนาดเนี้ย
เฮี้ยนะ
<laughs>
อีหนุ่ม
เออมึงว่าแม่กู
สวยเหมือนคำว่านาคะเลยค่ะ
อืม
เก่าพิมพ์ที่พายเล่นตั้งแต่ขายของแรกๆนู่น
เออไม่เล่นนะ
เออ
หอมถึงตากเลยเห็นไหม ลุกกระบี่จอมยุทธไหลพ่าย
เป็นกระเทยใช่ไหมคะผู้ชายหญิง จอนชมพู่
หอมถึงเยอรมันเลยค่ะ
มีกลิ่นทิพรสไหมคะ
ก็ไปซื้อที่ประโดด
ไม่ต้องมาซื้ออิงฟ้าอิงฟ้าเอากลิ่นซากุระจากเกาะเซจ
เออ เขากินซากุระ เออแกูว่าเช่จูเช่หยังซูโบหูจาหวานยังไงเซโยน่ะแหละเห็นเฮียเบิดบูรุดมือ เนาะแม่เนาะ
อืม
ก็ยังดีบอกนะคะว่า ตัวนี้นะคะ โปรขายดีเขาหาขวดนะคะ295 บาทนะคะส่งฟรี
ส่งฟรีจ้า
นะคะขวดละ59 บาทนะคะสามารถ add ไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ตัวนี้ไปสั่งได้เลย
จิ้มลิงก์ไปเลยไม่ต้อง inbox มาถามเด้อจิ้มลิงก์ให้แล้วไอ้ inbox มาถาม
เออ AI พอประธาน กุลินพันล่ะ
ไอ้ inbox มาถาม
กินเราก็บักมีมันได้บ่สู
มึงหมดแล้วบักหมีอ่ะ
เนี่ยในทุกอย่างสีชมพูเลยปะเพราะเราให้อิงฟ้าเต็มที่
เออเห็นปะล่ะ เนี่ย
เออเป็นที
อันเนี้ยเราให้เต็มที่
นี่ก็สีชมพู
สีชมพู
ชมพู่
คือตาเราค่อนของคนบอดสี
ใช่
กินเหล้าก็บักหมี่
เออกินเราก็บอกมี เนี่ย มันจะหายใจบ่ออกแล้วว่ะนี่
เออใช่
วายอย่าเถียงเด้อแพทย์แผนไทยเด้อจ้าโสแพทย์
เออ
ใคร
แผนไทยเด้อ
เออ
นะคะ
ใครที่มีอาการตกขาวนะคะหลีไม่หอมนะคะหรือว่าหลีไม่ฟิตหรือหลีไม่ขาวเนี่ยหลีไม่ฟิตเนี่ยพอหลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ย
หลีไม่ฟิต
เราอย่ามาใช้ขวดทดลองแยงไม่ได้นะให้มันดูไม่ได้นะเราต้องมีผัวนะคะ
ถูก ใช่ เราต้องบีบใส่มือ
เราต้องมีผัวก่อนนะ
บีบใส่มือแล้วก็ลองเล่น Tinder ดู ล้างหีเสร็จแล้วก็เล่น Tinder ดูนะคะ
ใช่ก็จะได้รู้ว่าหลีเราฟิตไหมนะไม่ใช่
ใช่ก็ให้เขารีวิว
พอใช้หมดขวดแล้วเอาขวดมาแยงไม่ได้เด้อหลิงไม่ได้นะ
เออไม่ได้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 
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เล่น Tinder เลย
เออเล่น Tinder เลย
ใช้ปุ๊บเล่น Tinder ให้ผู้ชาย
ใช่
Tinder ได้โหวตเลย
หรือว่าเล่นก่อนหรือว่าเล่นก่อนแล้วก็ค่อยแบบพุทธผู้ชายมาแล้วก็ล้างเลย
รู้ว่าจะไป ชายก็หลังรอ
จะเป็น ตุ๊ดเป็นแต๋วก็แล้วแต่นะคะใช้ได้หมดนะคะหรือจะเป็นผู้หญิงเออ
แล้วแต่ จะมาใช้อิงฟ้าอิงแฟ่ก็ยังได้นะคะ
เออใช่ สวยเหมือนหนูรัต เลยค่ะค่ะ
หอมจนได้ผัวฝรั่งไหมคะก็ถ้าหลีหลอดมันใครเขาก็ชอบค่ะใครก็ร่ัก
ดู ใช เราต้องหีหอมนะ
หอมถึงไส้ในเลยไหมคะ
ลองดมดูสิมุดเข้าไปดมมึงที่ไหนหญิง
ดมไส้อะนะ
เออ
ผ่ามาดมไม่หญิง
เออ
หอมยันมดลูกไหมคะมดพ่อก็หอมค่ะ ถามมดลูกอีดอกมดพ่อมดอะไรก็หอมนะคะ
มุกเยี่ยมาก นะคะ
น่ารักไปหมดเลยค่ะ
อันนี้ชมหรือว่าอะไรวะ
กูว่างงอยู่ เป็นเกย์ได้บ่ยาย
เป็นเกย์ใส่ได้ค่ะอุลูโปรไฟล์ของมึงกระเทยค่ะอีดอก ผมมึงอ่ะยังเป็นแบงสองสีเป็นเอียนอยู่เอียงเกาะ
<laughs>
คุยร่า สีมาเป็นเกย์
หอมถึงเขื่อนชลประทานไหมคะ
แรงมากมึงกัดกูได้อีนี่ จะไปเอาดอกครั้งแรกที่ชลประทาน
จริงเหรอ
ออกจิมรู้หน่อยอีดอก
โปรโมทของหรือโปรโมท Tinder คะโปรโมทของค่ะแต่ให้ไปลดลองใช้ได้ถ้าเกิดแบบว่าอ่ะเนาะนายผู้ชายจาก Tinder เนาะนัดเสร็จล้างหลีหน่อยล้างหลีเสร็จให้ผู้ไล
ล้างหลีหน่อยแบน
แล้วผู้ไลที่เซลลูหลีหล่อนเนี่ยก็จะปากหอมเหมือนที่อีนั่นเขาบอกเมื่อกี้ว่า
ใช่ เขาบอกว่าใช้จนผัวปากหอมเลยค่ะ
เห็นป่ะแสดงว่า
เห็นป่ะล่ะมีคนรีวิวแล้ว
ใช่ถ้าหลีหล่อก็คือ นะปากผู้ชายก็จะหอมด้วย
ถูก
ก็เหมือนได้ 2 in 1 เนาะ
ใช่ในราคาแค่59 บาท
59 บาทเท่านั้นเอง
ดูรีวิวหน่อยค่ะ อีแจนมึงเอาไปทาดู เขาบอกเลยมึงได้ลูกอีกคนนึงแท้ผัวมึงจะเลี้ยหีมึงกัดหนังหีมึงคือยังเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน จังสิผัวมึงจะกัดแหกผัวจะแหนหีมึง จังสิ
โลหไม่ขนาดนั้นเหรอ
เพราะว่ามันหอมหวานนี่นะคะมึงลองใส่เบิงนะคะเขาเอิ่นบาแบนอิงฟ้าพิงเลดี้นะคะในราคา59
นี่ อิงฟ้าเลดี้
บาทนะคะขอทวนโปรอีกหนึ่งรอบแม่
ใช่ ได้จ้ะมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดโพยก่อน
2 ขวด59บวก59นะคะมีค่าส่งนะคะรวม150 บาท
ใช่
นะคะแต่ถ้าเกิดสูตรคุ้มซื้อ5ขวดเนี่ย295ส่งฟรี
5 ขวด เลิ
นะคะถ้าเกิด10ขวดเนี่ยขายดีมาก10ขวดเพราะว่า490
ศ
บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางด้วยจ้า
โอ้ my god นะคะ
นะเปิดบินตัวแทนฟรี50ขวด 1,500 บาทแถมทอง1แท่ง
หรอ
ตกขวดละ30 บาทเท่านั้น
30 บาท อุ้ยส่งฟรีด้วยนะเธอลองดู
นี่
ถ้าไม่เอาไปขายก็เอาไปซื้อเอาไปใช้เนาะแต่ถ้าเราอยากแบบรู้สึกว่าอุ้ยอยากได้ราคาส่งเป็นราคาตัวแทนก็ซื้อแบบอันนี้เราก็จะได้ราคาตัวแทนเรื่อยๆเลยเว้ย
นะ สนใจจะเป็นตัวแทนเนี่ยพิมพ์สนใจตัวแทนได้ ใต้โพสต์แล้วทักไปเลยจ้านะคะ
ใช่หรือว่าจิ้มลิงก์เขาทักไปได้เลยนะคะ
ที่ปักหมุดนะ ที่ปักหมุดนะ ไม่ต้องพิมพ์มาถามหลังไมค์เด้อเออชอบพิมพ์มาหลังไมค์ซื้อที่ไหนกูปักหมุดให้ราคาทุกอันค่ะ
ถูก ถูก ถูกเขายังบอกว่าอิงฟ้าพิงเลดี้หลีหอมหลีฟิตทั้งเย็นทั้งสดชื่นหอมกลิ่นซากุระจากเกาะเจจูประเทศเกาหลีมีคอลลาเจนช่วยทำให้น้องสาวขาวขึ้นด้วยวิ่งหีขาวบสู
ทุกอันนะคะ โอ้ใช่
หีก็จะกระจ่างใส
บางคนน่ะใช้ไฮเตอร์ก็ไม่ได้ปะ
ไม่ได้ป้ามันเป็นสารเคมี
ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันอ่อนต่อหลีเรานะคะ
อุ้ยสู
และอีกอย่างหนึ่งคือทำให้หลีฟิตและถ้าเกิดว่าคุณจะกลับมาสาวอีกครั้งหนึ่ง
สีฟิต สาวหีสะพรั่งก็
นึกออกปะ
นะคะตัวนี้
เราก็ไม่ต้องไป repair แล้วมะ
ถูก
ถ้าอย่างนั้นน่ะเราก็ซื้อ59 บาทแล้วมันต้อง repair
ฉันนึกว่าแต่ฉันนึกว่าแต่มันขูดได้ปากฉันไปจุ๊บเมื่อกี้
คือเราก็ไม่ต้อง repair หลีแล้วนะเราใช้อันนี้59
คุณนึกว่าแต่เล็บกูขูด
บาทเนี่ยหลีแล้วก็ฟิตแล้วก็หอมแล้วก็ขาวเลยนะ
เห็นไหม ใช่ใช่ใครที่สนใจอยากทำอาชีพเสริมลองมาเป็นตัวแทนของเขาดูเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะใช่เพราะเขาบอกว่าเปิดบิล50เนี่ยมันเกิดตกคนละ30
นี่
บาทถูกป่ะที่เหลือก็เป็นกำไรป่ะ
ใช่ ถู
แล้ว
ก
1,500เนี่ยแถมทอง1แท่ง
ถูกตกละขวด30 บาทเองแกเห็นปะล่ะ
ได้ตั้งกำไรตั้งขวดละ
20
29เยอะอยู่นะ
เยอะสิขาย5 ขวดก็ได้100
ครึ่งกับครึ่ง
เยอะอยู่นะใช่เยอะอยู่นะ
แล้วปะ วันหนึ่งอ่ะ 5 ขวด100แล้วปะ
ใช้ดีครับล้างหน้าสะอาดมาก
นั่นแหละหน้าหอมหวานหน้ากระจ่างใสเพราะไม่มีคอลลาเจน
นะเป็นคนหน้าหวาน
ไม่ถ้าเอาไปใช้กับหน้าแปลว่าหน้าหีนะเนี่ย
อุ้ย
อุ๊ย แรงมาก
อุ้ย
แรงนะ
โอ้ยแรงมากโอ้ยฉันขอโทษยิง
นะ
เธอเอาไปใส่กับหนาเนาะเขาไหวก็ใส่กับหีเนาะสู
เขาใส่กะหลี
กูได้เห็นว่าล่ะก็ไปใส่กับหนาเนาะสูโอ้ยหนังเขาไปใส่กับหีเนาะสูเนาะแม่เนาะ โอเค เนาะยังไงก็ฝากไว้ได้อ้อมอกอ้อมใจนะคะใครที่อยากรีหอมนะคะแบรนด์
ค่ะ อิงฟ้าพิงเลดี้นะคะ
ฟ้าพิงเลดี้นะคะ
หลีหอมนะคะหลีสะอาดนะคะอาการตกขาวหลีฟิตแล้วก็ในเรื่องของ
รีฟิต กินปลาเค็ม
กลิ่นปลาเค็มต่างๆก็จะหมดไปนะคะทำให้เราเนี่ยกลับมาสาวอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่สาวสะพรั่ง
ใช่
แน่
จบอันเนี้ยฉันจบอันเนี้ยไปฉันก็จะไปสาวแล้ว
ใช่เพราะฉันจะไปล้างหลีเพราะเมื่อกี้เต้นแรงมาก ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้คำใดที่พูดไม่เพราะคำใดที่พูดไม่ดีคำใดที่พูดทำให้รู้สึกว่าไม่สบายใจก็ขอกราบขอโทษขออภัยนะคะเขาก็หยอกกันไปหยอกกันมาแหละหญิงจะถือโทษโกรธกันเนาะ
ค่ะ หยอกๆกันนะคะ ฝากแบรนด์อิงฟ้าด้วยนะคะหลีหอมหลีดีต้องอิงฟ้าเท่านั้นค่ะ
นะคะนี่ นะคะ จุ๊บๆเด้อ
ไปกันนะคะ